ยินดีต้อนรับกลับสู่ HR Auto Review ช่องที่ไม่ได้พาคุณแค่ขับบนถนน แต่พาคุณทะยานขึ้นเหนือเมฆ วันนี้เราจะพาคุณขึ้นสู่ท้องฟ้ากับตำนานแห่งวงการการบินที่ถูกยกระดับให้ล้ำสมัยยิ่งขึ้นกว่าเดิม นั่นคือ Airbus A320 Family ปี 2025 หนึ่งในตระกูลเครื่องบินที่ได้รับความไว้วางใจจากสายการบินทั่วโลกมาอย่างยาวนาน และตอนนี้ได้ถูกพัฒนาให้กลายเป็นนิยามใหม่แห่งความทันสมัย ประหยัดพลังงานและความสะดวกสบายของผู้โดยสาร เครื่องบิน A320 Family ปี 2025 ไม่ใช่แค่รุ่นเดียวแต่มาเป็นชุดทั้ง A319neo A320neo A321neo และรุ่นพิสัยไกลพิเศษอย่าง A321XLR ทั้งหมดนี้ถูกรังสรรค์ขึ้นเพื่อรองรับการบินระยะสั้นถึงกลาง ด้วยเทคโนโลยีที่ยั่งยืนและนวัตกรรมเพื่อผู้โดยสารโดยแท้จริง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้บริหารสายการบิน นักเดินทางบ่อยหรือแฟนพันธุ์แท้การบินรีวิวนี้จะพาคุณไปรู้จักกับทุกมุมของความสุดยอดจากตระกูลเครื่องบินนี้ เริ่มจากภายนอกก่อนสิ่งแรกที่สังเกตได้คือโครงสร้างที่ยังคงเอกลักษณ์แบบ Airbus แต่ถูกเสริมด้วยการออกแบบพลศาสตร์ที่ล้ำสมัยมากขึ้นชาร์กแกลดหรือปลายปีกที่โค้งขึ้นถูกรูปทรงใหม่โดยอาศัยข้อมูลจากอุโมงค์ลมร่วมกับการวิเคราะห์ด้วย AI ไม่ได้แค่ดูเท่แต่ยังช่วยลดแรงต้านเพิ่มระยะทางการบินและลดการใช้เชื้อเพลิงอย่างเห็นผล โครงสร้างลำตัวใช้วัสดุผสมคาร์บอนไฟเบอร์มากขึ้นในส่วนที่ไม่รับน้ำหนัก เพื่อให้ลำเครื่องเบาลงแต่ยังแข็งแรงเหมือนเดิมเครื่องยนต์ที่ใช้ในรุ่น A320neo และ A321neo มีขนาดใหญ่ขึ้นเล็กน้อยเพราะใช้เครื่องยนต์ Pratt & Whitney GTF หรือ CFM LEAP 1A ที่ปรับแต่งมาเพื่อความเงียบและการปล่อยมลพิษที่ต่ำลง พูดถึงเสียง หรือความเงียบมากกว่าเครื่องบินรุ่นนี้เงียบลงถึง 50%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนไม่ว่าจะขณะบินขึ้นหรือลงจอดเสียงรบกวนลดลงชัดเจนทั้งสำหรับผู้โดยสารและชุมชนรอบสนามบิน ระบบซับเสียงและการออกแบบปลอกเครื่องยนต์ใหม่ ช่วยให้ประสบการณ์การเดินทางสงบและสบายยิ่งขึ้น หากคุณเดินเข้าใกล้เครื่องบินจะรู้สึกได้ถึงความพรีเมียมที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความเรียบหรู ตำแหน่งของประตูโดยสารถูกปรับใหม่เล็กน้อยในบางรุ่น เพื่อให้การขึ้นลงเครื่องเร็วขึ้น โดยเฉพาะใน A321neo และ XLR ทุกองค์ประกอบถูกคิดมาเพื่อประสิทธิภาพ การประหยัดเวลาและประสบการณ์ของผู้โดยสาร พอเดินเข้ามาภายในเครื่องบินนี่คือจุดที่ Airbus A320 ปี 2025 โดดเด่นเหนือใครด้วยการออกแบบภายในแบบ Airspace ที่เน้นความยืดหยุ่นความทันสมัยและความสวยงามทุกอย่างให้ความรู้สึกเหมือนเครื่องบินลำนี้ไม่ได้แค่นำคุณไปยังจุดหมาย แต่นำคุณสู่ประสบการณ์ใหม่ของการบิน แสงไฟภายในเครื่องเปลี่ยนสีได้ตามเวลาของวันหรือช่วงของเที่ยวบิน เช่นหากคุณขึ้นเครื่องตอนกลางคืนจะได้พบกับแสงสีฟ้าเย็นตาเพื่อให้ผ่อนคลาย หรือถ้าเป็นเที่ยวบินตอนเช้าแสงสีส้มอุ่นๆ จะค่อยๆ ช่วยปรับร่างกายให้ตื่นตัวสิ่งเล็กๆ แบบนี้ช่วยลดอาการเจ็ตแลกและเพิ่มความสบายใจอย่างมาก ช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะก็ใหญ่ขึ้นเป็นพิเศษ เรียกว่า XL Bin สามารถใส่กระเป๋าล้อลากได้โดยไม่ต้องวางแนวนอนอีกต่อไป ทำให้การเก็บสัมภาระเป็นระเบียบขึ้น และลดเวลาในการขึ้นลงเครื่องอย่างมาก เบาะที่นั่งในชั้นประหยัด Economy มีระยะห่างเพิ่มขึ้นประมาณ 1 นิ้วแม้ว่าจะยังคงจำนวนผู้โดยสารเท่าเดิม เพราะเบาะรุ่นใหม่ใช้วัสดุบางแต่ยังคงความนุ่มสบาย ช่อง USB-C และปลั๊กไฟมีให้ทุกที่นั่งแม้แต่ในคลาสประหยัดส่วนหน้าจอด้านหลังเบาะขึ้นอยู่กับสายการบินจะติดตั้งหรือไม่ หลายสายการบินเลือกใช้ Wi-Fi on board และระบบสตรีมมิ่งผ่านอุปกรณ์ส่วนตัวแทน ถ้าคุณอยู่ในชั้นธุรกิจ Business Class ความหรูหรามาเต็มทั้งเบาะปรับเอนได้มากขึ้นฉนวนเสียงดีขึ้นมีฉากกั้นเพิ่มความเป็นส่วนตัว และไฟบรรยากาศที่เปลี่ยนตามสถานการณ์ บางรุ่นเช่น A321XLR ยังสามารถติดตั้งเบาะปรับนอนราบเหมือนในเครื่องบินข้ามทวีปได้อีกด้วย ในห้องนักบิน Airbus ได้พัฒนาให้ทันสมัยยิ่งขึ้นหน้าจอสัมผัสระบบ HUD Head Up Display ซอฟต์แวร์ช่วยวางแผนการบิน และแม้แต่ระบบช่วยปฏิบัติการบินแบบนักบินเดี่ยว ที่รองรับอนาคตเมื่อกฎการบินอาจมีการเปลี่ยนแปลง ด้านสมรรถนะต้องบอกว่า สุดยอด เครื่องยนต์ใหม่ร่วมกับการออกแบบที่ปรับปรุงมาอย่างดีทำให้ประหยัดน้ำมันขึ้นถึง 20%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อน CO มลพิษทางอากาศก็ลดลงเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะรุ่น XLR ที่บินได้ไกลถึง 4,700 ไมล์ทะเล มากพอจะบินจากนิวยอร์กไปโรม หรือจากลอนดอนไปเดลี โดยไม่ต้องใช้เครื่องบินลำตัวกว้าง การไต่ระดับของเครื่องบินดีขึ้น อัตราการใช้เชื้อเพลิงต่อที่นั่งต่ำลง และการลงจอดก็ปลอดภัยยิ่งขึ้นแม้บนรันเวย์สั้น ระบบเบรกใหม่มีประสิทธิภาพสูงกว่าแต่เบากว่าเดิม และล้อรองรับน้ำหนักมากขึ้นโดยไม่เพิ่มน้ำหนักเครื่องบิน ในมุมของสายการบินความเชื่อถือได้คือสิ่งที่ Airbus ไม่เคยละเลยระบบตรวจสอบและบำรุงรักษาอัตโนมัติสามารถวิเคราะห์สภาพเครื่องแบบเรียลไทม์ลดโอกาสเกิดปัญหาและลดเวลาเครื่องบินหยุดทำงาน แล้วเรื่องราคาล่ะ ราคาขึ้นอยู่กับการสั่งซื้อและอุปกรณ์เสริมต่างๆ แต่โดยประมาณ A319neo ประมาณ 101 ล้านเหรียญสหรัฐ A320neo ประมาณ 110 ล้านเหรียญ A321neo ราว 125 ล้านเหรียญ A321XLR พุ่งถึงราว 142 ล้านเหรียญ ราคานี้ยังไม่รวมการตกแต่งภายในแบบพิเศษ ระบบความบันเทิงหรือลวดลายเฉพาะแบรนด์ที่สายการบินสั่งทำพิเศษ ซึ่งอาจเพิ่มราคาต่อเครื่องอีกหลายล้านเหรียญ แต่สำหรับสิ่งที่ผู้โดยสารและสายการบินได้รับ ความเงียบสบาย เทคโนโลยีใหม่ความประหยัดและการปล่อยมลพิษที่ลดลง มันคือการลงทุนเพื่ออนาคตที่คุ้มค่า 2025 Airbus A320 Family คือตัวอย่างที่ชัดเจนของการพัฒนามากว่าการปฏิวัติเพราะ Airbus ไม่ได้ลบล้างสิ่งที่ดีอยู่แล้ว แต่ค่อยๆ พัฒนาให้ดีขึ้นในทุกจุดไม่ว่าจะเป็นปีกหัวเครื่องห้องนักบินหรือประสบการณ์ผู้โดยสารเครื่องบินตระกูลนี้ยังคงเป็นหัวใจของการบินทั่วโลก และตอนนี้เต้นแรงยิ่งกว่าเดิม หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม HR Auto Review เพราะเรายังมีรีวิวรถยนต์สุดล้ำ และเครื่องบินระดับโลกให้คุณชมอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งหน้า ขอให้คุณบินสูงและฝันไกลเสมอ